BNN Direct เนี่ยเกิดขึ้นด้วย 2 ภารกิจหลักๆ เริ่มต้นอันแรกเลยก็คือว่าเราต้องการที่จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับคนเครือข่ายจริงๆ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้นำกลุ่มหนึ่งเขาวิ่งเข้ามาหาแล้วบอกว่าอยากให้ช่วยเปิดบริษัทเครือข่ายให้กับเขา เหตุผลเพราะว่าเขาถูกบริษัทเก่าหลอก เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อคุณแม่สอนให้เราเป็นคนเถนตรง พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคนแบบเดือดร้อนเยอะมากรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะอยากจะช่วยอยากจะช่วยแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะช่วยดีไหมจนกระทั่งคนกลุ่มนี้แหละพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าเขารักสินค้าจริงๆ เราอยากช่วยเขาละ เราเลยตั้งใจบอกเขาเลยว่าเราจะเปิดอย่างนี้เป็นบ้านให้กับพวกเขา ผ่านมา 3 ปีครับจ่ายค่าคอมเป๊ะทุกรอบเหมือนเดิมไม่เคยมีคำว่าไม่จ่ายแล้วก็ดูแลสมาชิกเป็นหมื่นๆครอบครัวอยู่จนทุกวันนี้ มีรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้พอเราอยู่ในวงการมากพอเราเริ่มเห็นคนของเรามากพอเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนเครือข่ายเนี่ยทุกคนมีรายได้แต่ไม่เคยมีรายเหลือสักทีเกิดเป็นโจทย์ว่าทำยังไงดีให้คนเครือข่ายเขามีรายได้และก็มีรายเหลือจริงๆอ่ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนเครือข่ายถึงไม่มีรายเหลือเริ่มเข้าใจว่าเขาใช้เครื่องมือที่ผิดไปเพราะฉะนั้นทำยังไงให้คนเครือข่ายมีเครื่องมือชิ้นใหม่มีกระบวนการในการหาเงินแบบใหม่ๆได้เงินมาแล้วได้เก็บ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 จริงๆปรัชญาเราอันหนึ่งที่มากๆเลยคือว่าคนของ BNN เนี่ยเรามีมอตโต้ว่า more income more opportunity พอเรามีรายได้ที่มากขึ้นมีรายเหลือที่มากขึ้นแล้วโอกาสมันจะมาเองหาเครื่องมือใหม่ๆให้กับคนเครือข่ายให้เขาสามารถที่จะมีเงินได้จริงๆได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆแล้วก็มีเงินเก็บจริงๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง BNN Direct เนี่ยต้องการที่จะเป็น Innovation Company หมายความว่าเรา BNN Direct เนี่ยมีอายุในแบรนด์นี้นะแค่ประมาณ 6 เดือน คือเราต้องการที่จะมีนวัตกรรมให้กับคนในธุรกิจจริงๆ มีของที่มันมีเอกลักษณ์จริงๆ ให้กับคนในเครือข่ายจริงๆครับ Innovation ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นใน 3 เรื่องหลักๆเรื่องที่ 1 คือเรื่องของสินค้ายกตัวอย่างเช่นอ่ะตัวนี้ Nano 9 Nano 9เนี่ยเป็นสินค้าที่มาจากคำว่า silver กับ nano silver มีคุณสมบัติในการช่วยฆ่าเชื้อได้ การฆ่าเชื้อในโลกเราเนี่ยมีอยู่ 3 เทคโนโลยีหลักๆ เทคโนโลยีที่ 1 คือการที่ใช้เป็นเบสมากๆ อันที่ 2 คือเป็นกรดมากๆ เป็นเบสมากๆดูจากในพวกผงซักฟอกที่เราใช้กันเยอะๆตามบ้านพวกเป็นกรดมากๆพวกน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆ เป็นกรดมากๆ แต่ปัญหาทั้ง2ตัวนี้ใส่บนหน้าไม่ได้ ใส่บนผิวเราไม่ได้ถึงได้มีนวัตกรรมที่3 silver เป็นโลหะแต่เพียงประเภทเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อ โลกได้ วงการการแพทย์ใช้กันเยอะมาก แต่ยี่ห้อนี้เขาทำให้คนไทยธรรมดาเข้าถึงได้ keyword ที่ 2 ครับ มันคือนาโน เวลาที่เราฉีดตัวนี้เข้ามาบนผิวหนังเราปุ๊บเนี่ยมันโมเลกุลเล็กมากคือเป็นระดับ nano level พอมันเป็นนาโนปุ๊บเนี่ยมันฉีดเข้าไปที่ผิวปุ๊บมันจะไปจับกับระดับเซลล์ผิวทำให้มันคงอยู่ในผิวได้นานมากๆ งานวิจัยนี่คือสามารถอยู่ได้นานถึง 14 วันเอ้ยเราแค่ 24 ชั่วโมงเพราะอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนทุกคนกลับบ้านอาบน้ำจ้ะปกป้องเราได้ถึง 14 วันไหมก็ได้นะ แต่ห้ามอาบน้ำห้ามนู่นนี่นั่น ซึ่งมันคงจะไม่ work อะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสินค้าที่ฆ่าเชื้อได้ปกป้องเราได้นานมากจริงๆ และมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าฆ่าเชื้อได้โคโรนาไวรัสนะครับฆ่าเชื้อได้ 95% ภายใน 5 นาที อันที่ 2 งานวิจัยของมอแม่โจ้บอกว่าอยู่บนพื้นผิวได้นาน 14 วัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ได้พูดเองงานวิจัย back up ทั้งหมดเลย ที่สำคัญยี่ห้อนี้แบบนี้บริษัทเครือข่ายมีเพียงแค่ BNN แต่เพียงเจ้าเดียวเท่านั้น นวัตกรรมอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของกาแฟอันนี้แบบโคตรโคตรโคตรภูมิใจ กลิ่นหอมมาก เราเป็นกาแฟเทอร์ปีนรายแรกและรายเดียวของประเทศไทยที่มีอย.ถูกต้อง เราสมาชิกเยอะมาก เราต้องเอาสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายให้กับสมาชิก นวัตกรรมในเรื่องของแผนการตลาด นักธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนจะเจอปัญหานี้ครับโรคเท้าช้าง คือโตหนึ่งข้าง แล้วก็เก็บกินไม่หมดสักทีได้เก็บคะแนนบ้างไม่เก็บคะแนนบ้าง แต่ของเราเรารู้ว่าเนี่ยคนเครือข่ายเจอปัญหานี้ เราก็เลยวางแผนออกแบบของธุรกิจเครือข่าย ถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยมีขาแข็งหนึ่งข้าง เราจะให้ค่าคอมมิชชั่นเขาเพิ่มทำขาอ่อนเท่าเดิม แต่เราให้ค่าคอมเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 2 เท่า หลาย ๆ บริษัทไม่กล้าใช้แผนแบบนี้ เราทำ simulate มาแล้วว่าเราอยู่ได้เราไม่ overpay แน่นอน และที่สำคัญคือเราทำแบบนี้มาเกือบปีแล้ว แล้วเราก็ track data มาตลอดเราบอกเลยครับเราไม่มีปัญหานี้แน่นอน เราวางโครงสร้างราคาที่ดี เราวางโครงสร้างทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่ได้แน่นอนอยู่ได้ไกล และที่สำคัญคือเป็นแผนการตลาดที่บริษัทเครือข่ายไทยยังไม่ค่อยกล้าใช้กันแต่เรากล้า นวัตกรรมที่ 3 คือเรื่องของเครื่องมือ BN ชัดเจนมาก ๆ ว่าคนของ BNN ต้องสามารถที่จะทำออฟไลน์ได้ 100%แต่ต้องทำออนไลน์ได้ 100%เหมือนกันทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วครับว่าทำออฟไลน์เฉยๆมันไม่พอยุคโควิดทำให้คนเข้าใจภาพใหม่ว่าอนาคตมันกำลังจะเปลี่ยนไป โลกออนไลน์คนเราเถียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะทำคือเราต้องเอาเครื่องมือเหล่านี้แหละมาให้กับคนเครือข่ายจริง ๆ ต้องบอกว่า master plan เรานี่ยังไปอีกไกลมากๆนะแต่จุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นคือทำยังไงให้คนเครือข่ายทุกคนรากหญ้าก็ได้ สามารถที่จะใช้ Facebook สามารถที่จะใช้โซเชียลมีเดียในการหาเงินได้จริงต่างหากเพราะฉะนั้นเราก็เลยพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเฉพาะของ BNN ที่บอกว่าณวันนี้สมาชิกของ BNN ทุกคนเลยเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือชิ้นนี้ กดเพียงแค่ 3 ครั้ง 1 2 แล้วก็3คอนเทนต์ของเราที่เราเตรียมเอาไว้ให้ระดับมืออาชีพจะถูกโพสต์ไปบน Facebook ของเขาให้อัตโนมัติเลยทันที นี่คือเครื่องมือที่รากหญ้าทุกคนต้องมี ไม่สนใจด้วยซ้ำเขาอายุเท่าไหร่ ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเขามีความรู้มากน้อยขนาดไหน อยู่จังหวัดอะไร แต่ผมเชื่อว่าทุกคนกด 3 ปุ่ม 1 2 และ 3 ได้ อันนี้คือ BN Smart Post ครับ เราทำไปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เครื่องมือต่อมาเรื่องของการทำคอนเทนต์ เรื่องของการทำสื่อต่างๆ เรื่องของการใช้ e-commerce และรวมถึงการโฆษณา ผมกล้าบอกว่า BNN เนี่ยเรามีอาจารย์ที่เรียกได้ว่าแข็งมาก เขาเป็นคนที่ทำงานกับผมมานานมากแล้ว performance ของคนกลุ่มนี้คือ 24 ล้าน นี่คือค่าโฆษณาปีที่แล้วครับ ว่ากันง่ายๆ เอาเงินยิงโฆษณาเดือนละ 2 ล้าน คำถามคนแบบนี้มาอยู่ใน BNN คนแบบนี้แหละมาสอนในการทำการตลาดในอนาคตอันที่เราดึงเข้ามาให้เขาเป็นที่ปรึกษาเราเรียบร้อยแล้ว และคนกลุ่มนี้แหละครับที่จะมาสอนคน BNN ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือ 3 เรื่องของคำว่านวัตกรรมของเรา 1 สินค้าที่แตกต่าง อันที่ 2 คือแผนการตลาดที่ไม่เหมือนใคร และเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของระบบเครื่องมือที่แม้แต่รากหญ้าทุกคนก็ทำค้าขายบนโลกออนไลน์ได้ แค่นี้ไม่พออยากไปถึงขั้นยิงโฆษณาเดือนละแสน2 แสนเดือนละล้าน เรามีคนสอนอยู่แล้ว จุดแข็งของ BNN เนี่ยนอกจากคำว่านวัตกรรมแล้วเนี่ยจุดแรกที่ผมอยากจะแตะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของ partner ครับ partner ที่ดีมีผลกับบริษัทอย่างมาก เราดึง partner ที่แข็งๆเข้ามาถามว่า partner คือขออนุญาตบอกชื่อไม่ได้พูดตรงๆว่ามูลค่าเขาทุกวันนี้อยู่ 6,400 ล้าน ถามว่าทำไมมันสำคัญมาก สินค้าทุกตัวเหล่านี้ เอาง่ายๆ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะ partner เราไม่ได้มาครับ แล้ว BNN เป็นบริษัทเครือข่ายของคนไทยธรรมดาคนหนึ่งแต่มีความสามารถในการเอาโลโก้มาติดในนาโนได้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้เพราะ partner เราแข็งจริง ๆ หลายคนถามบอกว่าแล้วทำไมต้องมาทำเครือข่ายหรือว่าเครือข่ายมันจำเป็นไหมเราต้องเป็น BNN บ้าง ผมอยากจะบอกว่าผมเองมาจากคนคนหนึ่งที่เป็นทั้งพนักงานประจำทำงานทั้งในประเทศไทยต่างประเทศ ผมเรียนรู้จากคนหลายๆคน ผมได้มีโอกาสโชคดีแล้วกันที่จะได้เรียนรู้กับอาจารย์หลายๆคน 3 คนหลายๆผมต้องอยากให้ทุกคนได้จำชื่อ 1 คือ T. Harv Eker 2 คือ Blair Singer 3 คือ Robert Kiyosaki ทั้ง 3 คนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทักษะที่คนเราจำเป็นจะต้องมีคือทักษะการขาย ผมอยากจะให้คนไทยนักเครือข่ายไทยสามารถที่จะขายของเป็นจริงๆอ่ะมีทักษะการขายจริงๆ เหตุผลที่ทำไมคนหลายๆคนยี้กับธุรกิจเครือข่ายเพราะอะไรครับ เพราะเขาเกลียดคำว่าตื้อง้อบังคับยัดเยียด เอาความเป็นจริงคนเราทุกคนชอบการซื้อของ แต่ประเด็นก็คือว่าคนไทยชอบซื้อแต่คนไทยเกลียดการตื้อง้อบังคับและยัดเยียดทำอย่างไรให้นักเครือข่ายไทยสามารถขายของได้โดยที่ไม่ต้องตื้อง้อบังคับยัดเยียดล่ะ ชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ฟังผมดีๆ อยากรวยขึ้นคุณต้องเก่งขึ้น แต่ถามว่าเก่งขึ้นเรื่องอะไรล่ะ อาจารย์ผมบอกชัด ทักษะการขายครับขายให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังมาอยู่บริษัทหนึ่งที่เน้นเรื่องของการหาเครื่องมือหาทักษะหาทุกอย่างมาให้คนมีทักษะการขายอะมาเจอ BNN ชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วขายเป็นขายเก่งขึ้นได้รายได้จริง ๆ แล้วขายทำแบบออฟไลน์ก็เป็นออนไลน์ก็เป็นน่ะได้เงินมาแล้วมันขยายต่อได้อะผมเชื่อว่าครอบครัวเราจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเห็นด้วยเรื่องนี้ครับอยากมีทักษะนี้อยากขายออฟไลน์ก็เป็นอยากขายออนไลน์ก็เป็นอยากมีเครื่องมือให้ครบทุกอย่างและอยากมีสินค้าที่ดีๆแบบนี้อยากให้มาเจอกันครับ BNN ครับพันธกิจชัดเจนมาก motto ของเราคือ more income more opportunity ครับรายได้ที่มากขึ้นเท่ากับโอกาสที่มากขึ้น นั่นหมายถึงของคุณและของครอบครัวของพวกเราทุกคนด้วยครับ